เฮียเดินหาก๋วยเตี๋ยวเรือทานที่เซี่ยงไฮ้ มาเจอร้านนี้เขาว่าก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยมาก ดูบรรยากาศนะครับ สไตล์ฝรั่งเศส ว้าว ดูนะฮะ ย้ำนะสไตล์ฝรั่งเศสแต่ไม่ใช่มาจากฝรั่งเศสนะ ว้าวขนมปังน่าทานมากเลย ว้าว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  รวมขนมปังนะครับ มีทั้งชีสนะครับมีทั้งเมลโล่นะครับแล้วก็มีทั้งตู้นี้ว้าว ช็อกโกแลตสตรอเบอรี่นะครับครีมเค้กนะครับ British Rich Dark ขนมเค้กน่าทานมากเลย ว้าวข้างบนใส่ลิ้นจี่ด้วยอ่ะ English นะครับ Tree นะ ขนมปังสไตล์อังกฤษตกแต่งร้านสไตล์อังกฤษนะครับดู หม้อกระมังที่เสิร์ฟเขานะครับแล้วแต่นี่